สวัสดีค่ะ วันนี้ต่ายจะมาแชร์เทคนิค 2 ป 1 ว กินแป้งยังไงให้มี LS สำหรับคนที่ชอบทานแป้งนะคะ ทานขนมนะคะ วันนี้จะได้เรียนรู้หลักการนะคะว่าทานแป้งยังไงให้ถูกหลักเพื่อให้ไม่เกิดการสะสมไขมันนะคะ แล้วคนที่มีหน้าท้องก็จะทำให้หน้าท้องแบนราบลงนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีหน้าท้องก็จะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อข้างล่างนี้นะคะ ชัดเจนขึ้นมานะคะ จากการเรียนรู้ 3 เทคนิคนี้นะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กับตัวเองได้ทันทีได้ผลแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้ 3 เทคนิคนะคะ แต่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจหลักการว่าทำไมการทานแป้งเนี่ยถึงทำให้เราเกิดสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือไขมันสะสมนะคะ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะ พอมันเข้าสู่ร่างกายเรานะคะ ร่างกายเราเนี่ยจะทำการย่อยแป้งแล้วเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลถูกไหมคะ เมื่อน้ำตาลถูกย่อยแล้วก็จะเข้าสู่กระแสเลือดของเรา ทีนี้พอมันอยู่ในเลือดเนี่ยร่างกายเรานะมันไม่สามารถมีน้ำตาลอยู่ในเลือดได้นานๆนะคะ มันจะส่งผลให้เกิดเป็นพิษขึ้นมานะคะ เขาก็เลยสร้างฮอร์โมนฮอร์โมนหนึ่งที่ชื่อว่าฮอร์โมนอินซูลินนะคะ หรือว่าชื่อเล่นของฮอร์โมนอินซูลินก็คือฮอร์โมนในการสะสมไขมันนั่นเองค่ะ ฮอร์โมนอินซูลินนี้ออกมาทำไมคะ ออกมาเพื่อที่จะพาน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยค่ะส่งต่อไปที่เซลล์ต่างๆ เพื่อให้เซลล์ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซลล์สมอง เซลล์กล้ามเนื้อ ตับไตไส้พุงของเราเนี่ยนะคะ เอาไปใช้เป็นพลังงานค่ะ แต่เมื่อร่างกายเรามีปริมาณน้ำตาลที่มากเกินไป เซลล์เอาไปใช้ไม่หมด เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดการสะสมไขมันที่ไหนคะ ที่หน้าท้อง ที่ท้องแขน ที่ต้นขาของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลักการแรกนะคะ ที่จะช่วยลดการสะสมไขมัน หรือทำให้เราเนี่ยมี LS หน้าท้องแบนราบก็คือ การลดการกระตุ้นอินซูลินลง นั่นก็คือ การลดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งลงนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นปที่ 1 ของต่ายคือปริมาณนะคะ ลดปริมาณการทานคาร์โบไฮเดรตลงนะคะ แล้วจะต้องลดเหลือเท่าไหร่นะคะโค้ชต่ายวันนี้ต่ายต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Authority Nutrition นะคะ เขาบอกมาว่าการที่เราอยากลดน้ำหนักหรือลดสัดส่วนลงนะคะ เราต้องทานคาร์โบไฮเดรตให้ได้ใน 1 วันไม่ควรเกิน 50 ถึง 120 กรัมต่อวัน โอ้โห นี่ต้องไปซื้อเครื่องชั่งมาชั่งหรือเปล่าคะ ไม่ต้องค่ะทุกคนไม่ต้องงงนะคะ 50 ถึง 120 กรัมต่อวัน แต่มีวิธีที่ง่ายมากๆนะคะ เพื่อที่จะมาให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ทันทีแน่นอนค่ะ ให้ทุกคนชูกำปั้นหนึ่งข้างขึ้นมาค่ะ ชูกำปั้นขึ้นมาหนึ่งข้าง มองดูค่ะกำปั้นของตัวเองนะคะ พลิกซ้ายพลิกขวานะคะ ต้องเป็นกำปั้นของตัวเองด้วยนะคะ 1 กำปั้นของเรานะคะ เทียบเท่ากับปริมาณคาร์โบไฮเดรต 20 กรัมค่ะคาร์โบไฮเดรต 20 กรัม เพราะฉะนั้นเราก็ไปเปรียบเทียบกับปริมาณที่ต่ายบอกเมื่อกี้คือ ปริมาณที่คาร์โบไฮเดรตที่เราทานได้ต่อวันคือ 3 ถึง 6 กำปั้นภายใน 1 วันก็จะทำให้เราสามารถชะลอหรือลดการสะสมไขมันได้นั่นเองค่ะ ปอที่ 2 ก็คือประเภทนั่นเองค่ะ ประเภทของคาร์โบไฮเดรตนะคะ หรือแป้งนะคะ มีอยู่ 2 ประเภทหลักๆ ก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน โอ้โห ทำไมมันเยอะแยะไปหมดอย่างนี้คะโค้ชต่าย ไม่ต้องงงค่ะ แต่ให้ทุกคนจำง่ายๆนะคะ คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวคืออะไร คือโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ถูกการขัดสีการแปรรูปออกมาจนไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาว ขนมปังขาว โดนัทเนื้อขาวๆ ขนมเค้กที่ทำมาจากแป้งขาวๆนั่นเองนะคะ ทุกอย่างที่มีสีขาวนะคะ เมื่อเรารับประทานแป้งเชิงเดี่ยวหรือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวพวกนี้เข้าสู่ร่างกายนะคะ เนื่องจากเขาเนี่ยผ่านกระบวนการขัดสีกระบวนการแปรรูปมาหมดแล้วนะคะ พอเข้าสู่ร่างกายปุ๊บร่างกายก็ไม่ต้องใช้เวลาย่อยนานเลยทุกคน เข้าปุ๊บนะคะ ย่อยปั๊บเปลี่ยนเป็นน้ำตาลปุ๊บน้ำตาลพุ่งปรุดอะไรพุ่งตามคะทุกคน ฮอร์โมนอินซูลินพุ่งตามค่ะ พอฮอร์โมนอินซูลินพุ่งตามเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดการสะสมไขมันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราควรจะหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ พวกแป้งเชิงเดี่ยวนะคะ แต่ให้เราทานอะไรแทนทานคะ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคืออะไรคะ อันนี้เป็น keyword เลยนะคะทุกคน เป็นคำทองคำเลยนะคะ แต่อยากให้ทุกคนจำคำนี้ไว้เลยนะคะ คำเดียวค่ะ high fiber carbs high fiber carbs ก็คือคาร์โบไฮเดรตที่มีเส้นใยอาหารสูง มีอะไรบ้างคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวซ้อมมือ ข้าวกล้องใช่ไหมคะ พวกเมล็ดธัญพืชต่างๆ พวก whole grain ต่างๆ ที่ไม่ผ่านกระบวนการขัดสี ไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ต คีนัว ถั่วต่างๆนะคะรวมไปถึงผักหัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลี แครอทนะคะ มันหวานฟักทองพวกนี้นะคะ ถือว่าเป็น high fiber carbs ทั้งหมดนะคะ เมื่อทานเข้าสู่ร่างกายแล้วนะคะ จะใช้ระยะเวลานานในการย่อยนะคะ และการดูดซึมนะคะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่พุ่งกระฉูด พอน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งกระฉูดนะคะ ก็อินซูลินก็ไม่พุ่งกระฉูด ก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยค่อยๆใช้พลังงานนั้นไปเรื่อยๆ การสะสมไขมันก็จะลดลง แถมยังกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสลายไขมันเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วเขาก็ยังมีงานวิจัยออกมาเปรียบเทียบระหว่างการกลุ่ม 2 กลุ่มนะคะ ที่ทานคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ หลังการทดลองพบว่าคนที่ทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ มีปริมาณไขมันสะสมลดลงด้วยค่ะแล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการทานคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะคะ ทุกคนคือพอมันย่อยไวปุ๊บเนี่ยเราก็จะเกิดการหิวบ่อยถูกไหมคะ พอมันเข้าในร่างกายปุ๊บย่อยปั๊บใช้หมดปุ๊บหิวอีกแล้วนะคะแล้วพอเราหิวปุ๊บเราก็จะไปคว้าเอาขนมนมเนยที่เป็นลักษณะเดียวกันมากินเข้าสู่ร่างกายลองสังเกตตัวเองดูดีๆนะคะทุกคนถ้าวันไหนที่เราทานขนมเยอะๆขนมเค้กไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กขนมปังหรือขนมกรุบกรอบนะคะเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะทานของพวกนั้นอีกทั้งวันเลยอยากกินจุกจิกเพราะอะไรเพราะว่าการที่มีน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอินซูลินเก็บน้ำตาลทำให้น้ำตาลในเลือดตกพอน้ำตาลในเลือดตกเราก็จะรู้สึกเครฟหรือว่าอยากกินของหวานเพิ่มเข้าไปอีกถ้าเกิดใครมีอาการเหล่านี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกต่ายด้วยนะคะต่อไปนะคะอันสุดท้ายนะคะคือ1ว1วคืออะไรคะทุกคน1วคือเวลาในการทานอาหารนั่นเองค่ะต่ายเคยพูดไว้ในไลฟ์เก่าๆในหน้าเพจนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะว่าการทานจุกจิกนะคะโดยไม่มีการแบ่งไปทานเป็นมื้อๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกระตุ้นอินซูลินซ้ำๆๆจนทำให้เราเนี่ยมีอินซูลินค้างอยู่ในกระแสเลือดค่อนข้างสูงพออินซูลินค้างในเลือดสูงนะคะไม่ว่าเราจะทานอะไรเข้าไปก็แล้วแต่นะคะต่อให้มันเป็นของ healthy ก็ตามนะคะมันก็จะทำให้อินซูลินเนี่ยนำอาหารเหล่านั้นไปสะสมไขมันได้มากกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งทานเป็นมื้อๆจะมีประโยชน์ในการลดน้ำหนักมากกว่าการทานจุกจิกนะคะซึ่งมันมีงานวิจัยออกมารองรับนะคะว่าเวลาที่ทานอาหารเนี่ยเราควรจะมีช่วงเวลา fast หรือช่วงเวลาที่ไม่มีอาหารอยู่ในท้องเราเลยเนี่ยถ้ายาวนานได้มากกว่า 12 ชั่วโมงนะคะจะกระตุ้นให้ร่างกายนะคะสลายไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานได้นั่นเองค่ะซึ่งที่เรารู้จักกันก็จะคือการทำ intermittent fasting นั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครสนใจในเรื่องของการทำ IF เพิ่มเติมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe page ของต่ายเอาไว้นะคะถ้าใน YouTube ก็กด subscribe ช่องเอาไว้ต่ายจะมาแชร์เนื้อหาในการทำ IF เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากรอนะคะหรือสนใจอยากจะลงลึกในเรื่องของการทำ intermittent fasting นะคะเพื่อลดไขมันหน้าท้องกระชับสัดส่วนนะคะเพื่อสุขภาพด้วยนะก็ต่ายมีคอร์สออนไลน์อยู่นะคะชื่อว่าคอร์สกินเป็น 10 six pack นะคะแล้วก็มี e-book ด้วยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์เก็บไว้ดูย้อนหลังหรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนดูได้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย